หากเราต้องการค้นหา SmartTag ไม่ว่าจะเป็นรุ่นแรก หรือรุ่น 2 จากของ Samsung ว่ามีใครใส่มาติดตามตัวเราหรือเปล่า หากใช้ทั้ง iPhone นะครับ หรือใช้ Android รุ่นทั่วไปที่ไม่ใช่ Samsung เราจะค้นหาอย่างไร วิธีการง่ายมาก ไปที่ App Store เสร็จแล้ว search คำว่า Smart Thing หรือพิมพ์คำว่า Smart แล้วใส่ T 2 ตัวนะครับ เสร็จแล้วจะเจอแอปนี้เป็นรูปวงกลมกรอบสีน้ำเงิน ติดตั้งเสร็จแล้วเปิดขึ้นมา เมื่อเปิด SmartThing เรียบร้อยแล้ว ไปที่เมนูขวาล่าง เสร็จแล้วจะมีรูปฟันเฟืองขวาบนนะครับ แล้วจะมีเมนูหนึ่งตรงกลางเขียนว่าหาแท็กที่ไม่รู้จักอยู่ใกล้เคียงนะครับ เราสามารถกดเริ่มค้นหาได้ แล้วถ้าเกิดหากใช้มือถือ Android ทั่วไปที่ไม่ใช่ Samsung ล่ะ จะทำได้ไหม เราก็ไปที่ Play Store search ว่า Smart เสร็จแล้วก็หาของบริษัท Samsung Electronics ติดตั้งเสร็จเรียบร้อย กดเปิดขึ้นมา เหมือนเดิมเลยครับ ไปที่เมนู กดที่รูปฟันเฟือง แล้วก็ไปที่เมนูหาแท็กที่ไม่รู้จักอยู่ใกล้เคียง แล้วเราก็ทำการเริ่มค้นหา อย่าลืมเปิดบลูทูธก่อนนะครับ เท่านี้เราสามารถหา SmartTag ของ Samsung ได้แล้ว ขอบคุณมากครับ